วันนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องตัวเลขรหัส ATM นะครับที่เราจะบอกให้ว่าคนวันไหนใช้เลขชุดไหนแล้วได้ผลดีผลเป็นบวกครับไปรับชมกันเลยครับ มีคนมาถามผมเยอะนะครับว่าจะตั้งเลขรหัส ATM แบบไหนดีนะครับผมไม่มีคำตอบตายตัวนะครับเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีเลขชุดไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมนะครับจะมาเฉลยให้ฟังว่าคนเกิดแต่ละวันนะครับจะมีเลขชุดเฉพาะตัวนะครับแบบไหนแล้วคุณไปผสมเอาเองนะครับก็จะให้เป็นเลขในแบบคุณนะครับชุดตัวเลขวันอาทิตย์นะครับก็คือประกอบด้วยเลข 1 2 4 5 6 9 วันจันทร์นะครับเลขชุดที่เหมาะนะครับ1 2 4 6 และ 9 ไปผสมกันเองนะครับ วันอังคารนะครับเลขที่เหมาะนะครับ2 3 4 5 6 8 และ 9 วันพุธนะครับเลขที่เหมาะนะครับ1 2 4 5 6 7 และ 9 ไปผสมกันเองนะครับ วันพฤหัสบดีนะครับเลขชุดที่เหมาะนะครับ1 4 5 6 และ 9 วันศุกร์นะครับเลขชุดที่เหมาะนะครับ1 2 3 4 5 6 และ 9 ไปผสมกันเองนะครับ วันเสาร์เลขชุดที่เหมาะนะครับ1 2 4 5 7 8 และ 9 ไปผสมกันเองนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องใช้ทุกตัวที่บอกไปนะครับสามารถเบิ้ลสามารถซ้ำสามารถเรียงแบบไหนก็ได้ตามใจของเราได้เลยครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามคิดเห็นยังไงกันบ้างกับคอนเทนต์นี้พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหรือถ้าเห็นคอนเทนต์นี้มีประโยชน์จะแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับก่อนจากกันท่านสามารถชมคอนเทนต์เก่าๆของเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะครับ